สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่เราจะติดตรงนี้ครับ ตรงนี้มันทิศตะวันตกนะครับ หลังของคุณผู้ชมก็จะทิศตะวันออกนะครับเพราะตอนนี้แดดจัดจ้านมากก็กี่โมงนะคุณผู้ชม แต่ดีครับช่วงนี้อากาศที่จังหวัดน่านอากาศหนาวนะครับไม่ร้อนเท่าไหร่ครับสิบโมงสิบโมงเช้าครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะอยู่ไม่ได้ครับผู้ชม อาจจะติดมุมนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับ ผมก็ เดี๋ยวถ้าติดแล้วผมคงจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งนะครับเพราะว่าแสงแดดส่องมาโทรศัพท์มือถือร้อนมากครับตอนนี้ครับ แต่คนทนได้ครับแต่โทรศัพท์จะไม่ทน <laughs> เดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยกันนะครับมุมนี้นะ น่าจะใช้เวลาสักยี่สิบนาทีน่าจะเสร็จนะครับ ใช้ฟุกของเขาไม่ได้คุณผู้ชมมันเป็นไม้แล้วก็เราจะใช้ตะปูตอกเอาครับ ตอกแล้วก็พับเอาครับ อยู่ต้องใช้ครีมมาช่วย งัดหัวตะปูครับเพราะเจ้าตัวนี้มัน มันบีบไม่ได้ต้องใช้ครีมอย่างเดียวครับ เราหมวกปิดมือถือไว้ไม่อย่างนั้นมือถือร้อนนะ มือถือร้อนมากครับ เดี๋ยวเราปิดก่อนครับ เท่านี้ก็เสร็จคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา ทดลองเอาไป เขาเรียกว่า เอาหมวกไปปิดบังตรงนั้นไว้แล้วทีนี้เราก็จะมากดไอ้เจ้าตัว รีโมทคอนโทรลนะครับ เดี๋ยวผมขอพักคลิปเดี๋ยวผมไปเอารีโมทคอนโทรลมาก่อนนะ นี่เราใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยคุณผู้ชม นี่แบตเตอรี่ข้างในเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ ผู้ช่วยนะครับภรรยาผม มากดตรงที่ว่า ปิดกับเปิดตรงนี้นะครับเล่นๆดูครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเขาเปิดเขาปิดเขาเปิดแล้วเราก็มากดออโต้ทิ้งไว้เลยครับทีนี้ก็ใช้ครั้งเดียว วันนี้ปิดเปิดครั้งเดียวครั้งต่อไปก็ไม่ต้องใช้แล้วครับเดี๋ยวเขาจะออโต้คนเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนครับเดี๋ยวเราจะ ทำทีว่าตอนนี้ ตอนนี้แสงแดด <laughs> แสงแดดไม่มีแล้วนะครับเราจะสมมุติขึ้นนะครับ อ้าว นู่นปิดเปิดนู่น เอาออกแล้วเอากดเอาออกแล้วว่าเอาคนนะออกแล้วนะคุณผู้ชมเอาปิดลองปิดดู
ปิดแล้ว
ปิดเอาเปิด เปิดแล้วกดออโต้ทิ้งเลย เอาละ คุณผู้ชมพอละ ก็คุณผู้ชมตอนนี้เราไม่ไม่ ไม่ทำอะไรแล้วนะ เพราะเราให้เขาทำออโต้ปกติ เสร็จแล้วเราก็กัน เด็กๆเขามากดเล่นนะครับ เราก็ถอด แบตเตอรี่ออกเลยครับ ต่อไปเราไม่ใช้แล้วครับ ให้เขาทำงานด้วย ระบบ automatic นะครับ ออกแล้วครับออกเลยครับ เราใช้ครั้งเดียวเนี่ยแหละครับ ครั้งแรกเนี่ยครับ เดี๋ยวกลางคืนเขาก็ จะออกเองนะครับ
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ก็เก็บไว้ <laughs> ไม่ต้องใส่แบตเตอรี่แล้วครับ เก็บไว้เผื่อใครมากดเข้าเล่นเข้าเดี๋ยว ตอนกลางคืนมา เดี๋ยวไฟดับอีกลำบาก <laughs> ไม่มีแล้วครับทีนี้ก็ คงจะลำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวเรามีอีกตัวนะคุณผู้ชม อีกตัวนึงก็จะย้ายตรงนั้นนะครับย้ายตัวเก่านะครับ ย้ายตัวเก่ามาจากไหนคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนี้มันส่องส่องที่ ประตูแล้วนะ ผมก็จะเอาเจ้าตัวนี้ ย้ายจากตรงนี้นะครับ ย้ายจากตัวนี้ ไปใส่จากตรงนู้น เพื่อให้แสงไฟส่องมาที่ผมนี่นะครับ อันนี้มันส่องไปถนนนะครับ ถนนเรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะลาคุณผู้ชมไปตรงนี้ครับ ติดเหมือนกันแล้วครับ ใช้เวลาก็ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ